สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมขับรถอยู่บนถนนพระตำหนัก กำลังมุ่งหน้าไปทางหาดจอมเทียน คลิปนี้จะพาไปชายหาดลับของเมืองพัทยาที่หลายคนนะครับ อาจไม่รู้จักนะ นั่นก็คือหาดยินยอม โดยใช้เส้นทาง ผมมาจากแยก ส.ทร.ถนนพระตำหนัก ก็ขับรถไปทางหาดจอมเทียนนะครับ ขับไปได้สักหน่อยหนึ่งนะ จะเจอซอยพระตำหนักซอยห้า หน้าปากซอยนะครับ มีจุดสังเกตก็จะมีร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงชายหาดแห่งนี้ จากถนนพระตำหนักนะครับ เลี้ยวเข้าซอยมาประมาณหนึ่งกิโล ก็จะมาเจอทางแยกนะครับ ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นชายหาด ถ้าเลี้ยวขวานะครับ จะมีที่จอดรถนะ ขับเข้าไปหน่อยหนึ่งด้านขวานะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ที่จอดรถจะอยู่ริมทะเล พอจอดรถได้นะครับ ประมาณหนึ่งหาดยินยอม ก็อยู่แถวย่านพัทยาใต้ ถนนพระตำหนัก เหมาะแก่การนั่งเล่นรับลมพักผ่อน เพราะที่นี่ชายหาดนะครับ เงียบสงบไม่วุ่นวาย เป็นชายหาดที่สามารถเล่นน้ำได้ มีที่จอดรถบริเวณทางเข้าแล้วก็ด้านขวาของชายหาด อยู่ในซอยพระตำหนักซอยห้า หากกำลังมองหาที่เที่ยวพักผ่อนแบบธรรมชาติ วิวสวยๆและมีความสงบไม่ต้องเจอคนเยอะพลุกพล่านจอแจ แถวเมืองพัทยาหาดยินยอมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสงบและอยู่ไม่ไกลจากพัทยาใต้ ตรงนี้จะอยู่ใกล้แหลมบาลีฮาย เรื่องความสะดวกนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นร้านสะดวกซื้อร้านอาหาร แล้วก็มีที่พักสวยๆ ร้านนวดสปาก็มีนะครับ หมาตัวนี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะพอเขาเห็นหน้าผมนะ หูเขาตั้ง ตาเขาโต แล้วเขาก็ดูลุกลี้ลุกลน หาดยินยอมก็เป็นชายหาดที่มีทรายขาวสวยงาม น้ำทะเลใส มองเห็นพื้นทราย แล้วก็มีมุมสวยๆให้ถ่ายภาพ มีโขดหินให้นั่งตกปลา หรือมานั่งเล่นชิวๆบรรยากาศดี ลมเย็นนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วย ก็เป็นหนึ่งชายหาดนะครับที่ดูร่มรื่นนะ มีผู้คนเข้าไปใช้บริการไม่มาก ที่มองเห็นก็มีชาวต่างชาติอยู่บ้างนะครับ หาดทรายก็สวย น้ำทะเลก็ดูใส ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อก็มีไว้ให้บริการ ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะของเมืองพัทยานะครับที่น่าสนใจ ในอนาคตน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีคนนิยมเข้ามาท่องเที่ยว หาดยินยอมพัทยา หน้าร้อนนี้หากมาทะเลแถวเมืองพัทยานะครับ ลองแวะมาที่หาดยินยอมนะ เป็นหาดลับๆนะครับที่ยังมีหลายคนไม่รู้จัก ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้ นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ หาดยินยอมพัทยา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ